กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิมาทอดไก่สมุนไพรเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมีใส่ลงไปก็สิเป็นตะไคร้เนาะพี่น้องคำว่าสมุนไพรเราก็สิมีตะไคร้แหน่แล้วก็กระเทียมพริกไทยพี่น้องแล้วก็ใบมะกรูดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะใส่เข้าไปให้มันหอมๆเวลาทอดกรอบๆมันสิแซ่บพี่น้องตะไคร้ก็สิทำการหั่นเป็นแว่นๆก็ได้พี่น้องแล้วแต่ผู้มักเนาะบางคนก็สิตำลงไปเลยบางคนก็สิแบบว่าฉีกเป็นชิ้นๆเนาะพี่น้องใส่ลงไปทอดเนาะแต่น้องเองก็สิหั่นเป็นแว่นๆแล้วก็เนื้อไก่ก็สับเป็นชิ้นๆเนาะพี่น้อง ทำการไปทอดในกระทะร้อนๆเนาะพี่น้อง เหตุผลที่ตัดเป็นชิ้นๆเพราะว่าเวลาทอดแล้วมันจั่งสุกเร็วพี่น้อง มันจั่งบ่เกะกะเราเนาะพี่น้องเวลามันสุกก็สิสุกทั่วถึงเนาะพี่น้องสุกเข้าไปในเนื้อในของแต่ละชิ้นของที่เราเอาไปทอดเนาะพี่น้องก็ทำการทอดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องอย่าทอดใจร้อนเด้อทอดไก่นี่ทอดใจร้อนบ่ได้เนาะมันสิดำพี่น้องพี่น้องก็ทำการคลุกๆคนๆเนาะพี่น้องทอดไปช่วงระหว่างที่ทอดเนาะพี่น้องกลิ่นมันสิหอมหอมเนาะตะไคร้สิมีกลิ่นหอมพี่น้องใส่พริกไทยก็สิใส่ลงไปสักสามสี่เม็ดบ่ใส่หลายพี่น้อง เราสิเน้นเป็นพวกตะไคร้เนาะพี่น้องแล้วก็หัวกระเทียมทำการทอดลงไปจนเหลืองกรอบเด้อพี่น้องเด้อถ้าสุกเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็สิประมาณนี้พี่น้องจั่งใดเคยเฮ็ดก็บ่กันเนาะคันเคยเฮ็ดก็เฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้องจั่งใดก็เม้นกันมาเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง